ใครที่กำลังตามหาบ้านราคาเริ่มต้นไม่เกิน 5 ล้านบาท Home Buyer คลิปนี้รวบรวมมาให้แล้วค่ะ จะมีโครงการไหนทำเลอะไรติดตามกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่บ้านแฝดฟังก์ชันใหญ่สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกในโครงการ The Radiant บางใหญ่เวสเกตอยู่ในถนนวัดลาดประดุกนะคะ เดินทางสะดวกใกล้เซ็นทรัลเวสเกตเข้าออกเมืองได้ง่าย ใกล้ทางด่วนและ MRT สายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่ค่ะ เป็นบ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยวนะคะ ส่วนที่ติดกับบ้านข้างๆ จะเป็นห้องซักรีดบริเวณชั้นหนึ่งเท่านั้น ก็จะได้ความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยค่ะ แบบบ้านโนวาหลังนี้นะคะ ที่ดินเริ่มต้น 39 ตารางวา ไปจนถึง 72 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 162 ตารางเมตร รองรับ 3-4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ครัวปิด 1 ห้องซักรีด และ 2 ที่จอดรถค่ะ The Radiant บางใหญ่เวสเกต ราคาเริ่มต้น 4,590,000 บาทค่ะ โครงการที่ 2 นะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น Japanese ค่ะ ได้กลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นในโครงการอนาสิริวงแหวนลำลูกกา อยู่บนถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกเข้าออกโครงการได้ทั้งถนนเลียบคู่ขนานกาญจนาภิเษกส่วนทางด้านหลังโครงการนะคะ สามารถวิ่งเชื่อมไปถนนคลอง 6 และคลอง 7 ได้ ซึ่งทั้ง 2 เส้นทางเนี่ยก็สามารถเชื่อมไปถนนรังสิตนครนายก และถนนลำลูกกาได้สะดวกเข้าออกเมืองได้ง่าย ใกล้ทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกและใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีคูคตค่ะ บ้านแฝดและบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์น Japanese นะคะ มีแบบบ้าน 3 แบบให้เลือกนะคะ ที่ดินเริ่มต้น 35.6 ตารางวา ไปจนถึง 71.8 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 134 ตารางเมตร ไปจนถึง 177 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน 3-4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร ห้องครัว ห้องซักรีด และ 2 ที่จอดรถค่ะอนาสิริวงแหวนลำลูกการาคาเริ่มต้น 4,190,000 บาท ถึง 6 ล้านบาทค่ะ ส่วนโครงการนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดสไตล์อังกฤษนะคะในโครงการเวอร์โซวงแหวนลำลูกกาค่ะ บนถนนทางหลวงชนบทปทุมธานี 5031 ค่ะ ซึ่งเป็นถนนคู่ขนานกับถนนลำลูกกานะคะ เดินทางเข้าออกเมืองได้ง่าย ใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกและใกล้กับรถไฟฟ้า BTS สถานีคูคตค่ะ เป็นบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์อังกฤษนะคะ มีแบบบ้าน 3 แบบให้เลือก ที่ดินเริ่มต้น 37.38 ตารางวา ไปจนถึง 80 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 154 ตารางเมตร ไปจนถึง 202 ตารางเมตร ฟังก์ชันรองรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ 3-4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะเวอร์โซวงแหวนลำลูกกานะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,490,000 บาท ไปจนถึง 8 ล้านบาทค่ะ และนี่ค่ะ บ้านเพื่อคนเจเนอเรชันใหม่นะคะ ในโครงการ Q District ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ค่ะ บ้านแฝดสไตล์ Modern English Cottage นะคะ ในซอยบางรักใหญ่ 8 เดินทางสะดวกเข้าออกโครงการได้ทั้งถนนราชพฤกษ์และถนนรัตนาธิเบศร์รวมทั้งถนนบางกรวยไซน้อยด้วยค่ะ ใกล้ MRT สายสีม่วง สถานีบางรักใหญ่ประมาณ 2 กิโลเมตรทำให้เดินทางเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองได้ง่าย บ้านแฝดของที่นี่นะคะ จะเป็นบ้านแฝดที่มีผนัง double 2 ชั้นค่ะ แยกกันแบบอิสระ แล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างกัน ทำให้สบายใจได้ในเรื่องของเสียงรบกวนจากบ้านข้างเคียงค่ะ หลังนี้นะคะ ชื่อแบบบ้าน Cedar Plus ที่ดินเริ่มต้น 35 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 134 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถ บ้านแฝดแบบ Cedar Plus ในโครงการ Q District ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์ราคาเริ่มต้น 4,690,000 บาทค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นบ้านแฝดที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 5 ล้านบาทที่ Home Buyer ของเรารวบรวมมาให้ค่ะ มีหลากหลายทำเลไม่ว่าจะเป็นทำเลบางใหญ่เวสเกต ทำเลวงแหวนลำลูกกา แล้วก็ทำเลถนนราชพฤกษ์และถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ อยากได้เป็นเจ้าของโครงการไหน ก็ลองดูในคลิปนี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจค่ะ หรือว่าสนใจโครงการไหนก็สามารถดูรีวิวเต็มๆได้ในช่อง Home Buyer ของเราได้เลยค่ะ มีให้ดูครบทุกโครงการค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Home Buyer ของเราด้วยค่ะ